She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม SANOOK เลซี่ Channel นะครับ วันนี้เรามาพบกับคลิกนะครับโฉมใหม่เนาะผมบอกเลยของแต่งเต็มลำนะครับผมเดี๋ยวให้พี่ผมให้พี่เจ้าของรถมาแนะนำเลยดีกว่านะครับครับพี่เชิญครับผม
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
เอาอะไรบ้างเอ่ย
พี่พี่ชื่ออะไรครับ แนะนำหน่อยครับ
เล็กครับ จากร้าน LZ Racing Shop ครับ
โอเคเดี๋ยวผมทิ้งเพจและ Facebook ไว้แถวๆนี้นะครับผม
ครับ
โอเค อ่า โอเค ไล่จาก
อันนี้เป็นคลิก
ข้างบนก็ได้พี่
ร้อยยี่สิบห้า ไอ นะฮะ
ครับผม อ่า
เป็นโฉมแรกเลย
อ๋ออ่ะไล่จากข้างบนก็ได้พี่ฝั่งนี้เลยครับ ปั๊ม
บนนะครับ
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าฐานทอง
อ่า
ก้านชานะ มันเป็นของดูคาตี้ครับ
โอ้
ซ้ายขวาเลย
ซ้ายขวาเลยนะครับ ราคาพี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ราคาเหรอ มือสองแล้วกันนะ มือสองก็ประมาณเจ็ดแปดพันบาท
ใช่ อ๋อรวมปั๊มรวมขานี่หมดเลยมั้ยพี่
นะครับ ไม่รวมฮะแต่ว่าตัวฐานทอง
ไม่รวม โอเคแล้ว
ก้านชานะ
แล้วปั๊มเนี่ยพี่ไอ้กระปุกกระปุก
ปั๊มกระปุกกระปุกก็แล้วแต่ร้านนะครับ บางร้านก็เจ็ดร้อยแปดร้อยบาทนะครับ
อ่า
ปุก แบมโบ้แท้
นี่ผมให้ดูชัดๆก่อน อ่า โอเคก็
ก็จะเป็น หุ้มคาร์บอนทั้งคันนะ
หุ้มคาร์บอนทั้งคันนี่
เกือบเกือบเกือบทั้งคัน
เท่าไหร่พี่
ประมาณนะที่เห็นที่เห็นที่เห็นนี่ก็ประมาณสองหมื่นห้า
อืมสองหมื่นนะครับ อ่า ไล่ลงไหนอีก อ่า ตัวนี้ฝามันเป็นอะไรพี่ ฝาครอบป่ะพี่
เป็นฝาครอบครับ เอ บี เอ่อเป็นพลาสติก เอ บี เอส ฮะนำเข้าจากเวียดนามนะ
อ่า อ่า
ชิ้นงานเวียดนามนะครับพวกนี้
อ่า สั่งจากพี่ได้เลยป่ะครับ
ได้ครับ
อ่าชุดชุด
นะครับแล้วก็มีพื้นเหยียบมีจับหลัง
อ่า ไอ้พวกนี้ชุดหนึ่งเท่าไหร่พี่ แค่ครอบไฟหน้าเนี่ย
อย่างนี้ประมาณเจ็ดร้อยบาทครับคู่หนึ่ง
อืม นอกนั้นก็ ทักมาถาม
ราคาก็เลทๆเนี่ยฮะ
อ่า ทักมาถามในเพจได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งเฟซไว้
ที่เล่นด้วย ครับ
ทิ้งเพจไว้ให้ นะครับ อ่า เรามาดูชุดล่างกันบ้าง เริ่มจากปั๊มก่อนก็ได้ครับพี่
ปั๊มเป็นนิชชินสองพอร์ตนะฮะเป็นปั๊มแท้นำเข้านะครับ
ครับผม ราคาครับผม
ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทยังไม่รวมขานะครับ
อ่า
ขาเบรกก็จะเป็น ขาคาลิเปอร์เป็นงานสร้างจากที่ร้านนะฮะ ครับ
แจมๆไปเลยทีเดียว นะครับ สายถักครับพี่
สายถักตัวนี้เป็นสายถักของไทอัมครับ
อ่าสายถัก
เอาจากรถไทอัมนะ
อ่า
เป็นหัวสแตนเลสนะครับ
จานพี่จาน
จานของตู่ปากน้ำครับ
อืม ราคาจานนี้เท่าไหร่อะพี่
ราคาจานพร้อมขานะจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะฮะ
อื ม
จะเป็นสองร้อยยี่สิบมิลครับ
มาสวยๆไปเลยนะครับ อ่าจุกลมนี่จุกลม
ชุดลมเป็นของ จี ที อาร์ ครับ
อ่าเท่าไหร่ครับ
คู่หนึ่งห้าร้อยห้าสิบบาทครับ
อืมเห็นไหมเงางาม สวย
ส่วนยางนะ
โอเค ยางยาง
ยางก็จะเป็น Pirelli นะ Rosso Sport ครับหรือเรียกกันว่าสายฟ้า
อ่านี่เลยสายฟ้า เห็นไหม สวยๆไปเลยทีเดียว โอเค
ชุดคาร์บอนก็จะเป็นเขาเรียกลายสองนะ ลายสองก็
อ่า
เอฟ วัน นะ อันนี้จะเป็นลายสองอ่าถ้าอย่างนี้เขาจะเรียก เอฟ วัน
อ่าแล้วแต่คนชอบนะครับ
แล้วเราชอบครับ
อ่า ถ้ามาที่นี่ก็ทั้งคันได้แบบนี้หมดเลยนะครับที่ร้านพี่เขาเลย
ใช่ใช่ครับ
รับจบรับจบ
อันนี้เป็นกันแข้งนะของชากี้นะครับ
อ่า ราคาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้เหรอตัวนี้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทหายากแล้ว
อ๋อหายากแล้วไม่ค่อยจะมีแล้ว
หายากแล้วไม่ค่อยมีแล้ว พักเท้าหลังก็จะเป็น จี ที อาร์ นะ
คู่หนึ่งเท่าไหร่ประมาณครับ
พักเท้าหลังคู่หนึ่งประมาณแปดร้อยห้าสิบบาท
อ่า
ครับ โช้คหลังก็จะเป็น
แต่ผม ผมเหลือเป็นโชค
วาย เอส เอส นะ G Sport นะครับ Black Series
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ สามพันเก้าร้อย บาทครับ
อืม
จะมีปรับ rebound ได้นะ สามสิบ ระดับ
โคตรสุด
rebound แกนน้ำมันนะ
นะ อ่า
ผ้ายางผ้ายางเป็นงานนำเข้านะครับจากเวียดนาม
อ่าผมมาพอดีเลยของหมด
ของหมดนะ
นะครับตัวนี้ถ้าจะเอานี่ต้องรีบสั่งไปเลยนะครับ อ่าดูฝั่งนี้กันบ้างครับผมเอาท้ายสั้นก่อนก็ได้ครับท้ายสั้น
ไททันเป็นงานของที่ร้านครับเป็นงานสแตนเลสนะเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
อ่าพร้อมมีไฟตรงนี้ด้วยเลย
อ่าไฟไฟนี่จะเป็นของท้ายเดิมนะ
อ๋อ
คือถอดจากท้ายเดิมมาได้หมดเลย
มาแปลงใส่
ทั้งทั้งท้ายสั้นทั้งชุดไฟทั้งทั้งไฟเลี้ยวนะครับคันนี้ไม่ได้ใส่ไฟเลี้ยวเพราะว่าอยู่ในนี้
อ่า อ่าเดี๋ยวเราค่อยเปิดดูท้ายๆคลิปเนาะ โอเคปั๊มข้างล่างพี่ผมสนใจตรงนี้มากเลย
ข้างหลังนะข้างหลังก็จะเป็นสวิงอาร์มของ เอ ดี วี นะครับ อ่าสวิงอาร์ม เอ ดี วี นะ ใช้เป็นปั๊ม กลับข้างนะครับโลโก้แดงนะ
อ่า นี่ครับท่อท่อ
ท่อเป็นท่อเป็นท่อแวร์มอสครับแวร์มอสของของ Honda เลย
อ่า อันนี้ผมขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ครับพูดนะ
โอเคครับเดี๋ยวรอพี่เขาไปเอากุญแจก่อน นะครับผมผมให้ดูคร่าวๆไปก่อน สวยบอกได้เลยคันนี้สวยมาก นะครับสวยจริงๆอ้ายผมลืมตรงนี้ มีค้างด้วย นะครับ ข้างอย่างสวย นะครับ
อันนี้เป็นคลิกร้อยยี่สิบห้านะฮะใส่ชุด smart key นะครับ smart key ชุดนี้จะเป็นของ Forza สามร้อยนะ
อ่า ราคาพี่ราคา
ราคารวมติดตั้งที่ร้านจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะ
อืม สุดยอด สุดยอด รถนี้สเต็ปอะไรพี่ เดิมป่ะครับ
เดิมเดิมครับอ่าไมค์ก็จะเป็นหน้าปัดโดเรมอน
อ๋อ มาหน้าไมค์เฟี้ยวๆ โอเค สุดยอด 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 โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับร้านพี่เล็กนะครับผม
นะครับอันนี้ไฟท้ายนำเข้านะอินโด
ครับผม อ่า เดี๋ยวลืมลืมไฟท้ายเลย อ่า สวยงามไปเลยทีเดียว โอเค
มีประกับอีกอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
อ่าประกับ
ประกับตัวนี้ลูกค้าถามกันเยอะ ประกับ ซี บี หกห้าศูนย์นะครับ
อ่า รวมติดตั้งนะพี่เท่าไหร่ครับ
ติดตั้งอยู่ที่ สองพัน บาท
สวยๆไปเลยนะครับ โอเคนะครับ น่าจะหมดแล้วเนาะ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านพี่เล็กนะครับผม
ครับ
ผมก็มาบ่อยอยู่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ